วันนี้เราจะมาดูหนังที่เรียบง่ายแต่ดิบเถื่อน ภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องล่าเลือดเย็น เรื่องราวเริ่มที่นักฆ่ารุ่นเก่าคนหนึ่งที่กำลังจะวางมืออาศัยความทุ่มเทตลอดหลายปีของเขา และเงินบำนาญก้อนโตที่กำลังจะตกถึงมือ อีกไม่นานก็จะได้ใช้ชีวิตหรูหราที่เฝ้าฝันมาตลอด ทว่าทีมนักฆ่ารุ่นใหม่ได้เข้ามาปิดล้อมเขาอย่างเงียบเชียบ ทันทีที่สไนเปอร์จากระยะไกลเหนี่ยวไกกระสุนก็พุ่งเจาะร่างนักฆ่าเฒ่าอย่างแม่นยำ ในขณะเดียวกันนักฆ่าที่ซุ่มอยู่รอบๆก็พุ่งออกมา แล้วระดมยิงใส่นักฆ่าเฒ่าที่พยายามจะยิงสวนจนล้มลง และนักฆ่าเฒ่าก็จำได้ว่าคนนำทีมคือฮิลเด็กหัวหน้าทีมของกลุ่มนักฆ่ารุ่นใหม่ในบริษัทเดียวกัน จากนั้นฮิลเด็กก็ทิ้งท้ายไว้ว่า คุณแก่แล้ว แล้วลั่นไกสังหารนักฆ่าเฒ่าทันที ก่อนจะพาทีมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่มารับออกไปจากที่นั่น พระเอกดันแคนเป็นนักฆ่าระดับพระกาฬของวงการ เขานักฆ่าเฒ่าที่ถูกเก็บไปตอนต้นเรื่อง และฮิลเด็กต่างก็สังกัดอยู่ในบริษัทนักฆ่าเดียวกันตลอดหลายสิบปีนับตั้งแต่ดันแคนเข้าวงการ ปฏิบัติภารกิจสังหารมานับไม่ถ้วน ไม่เคยพลาดเป้า จนได้รับฉายาว่าแบล็กไกเซอร์ แต่ในขณะที่ได้ครองเกียรติยศเหล่านี้ ดันแคนก็ต้องแลกมาด้วยบาดแผลเต็มตัว และอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่รักษาไม่หาย ดันแคนเบื่อหน่ายกับชีวิตแบบนี้มานานแล้ว โชคดีที่ตามสัญญาว่าจ้าง อีกเพียง 14 วันดันแคนก็จะได้เกษียณจากการคำนวณของนักบัญชีที่ดูแลทรัพย์สินของดันแคน ดันแคนจะได้รับเงินจากบริษัทนักฆ่าเป็นเงินบำนาญสูงถึง 8.2 ล้านดอลลาร์ เส้นทางนักฆ่าหลายปี แม้จะทำให้ดันแคนร่ำรวย แต่เขาก็พลาดทั้งความรักและความผูกพัน อีกทั้งนอกจากฆ่าคนแล้ว ดันแคนก็ไม่มีงานอดิเรกอะไรเลย ทุกปี ดันแคนจะให้นักบัญชีโอนเงินจากธนาคารเดิมจำนวน 200,000 ดอลลาร์ให้องค์กรการกุศลเพื่ออุปการะเด็กกำพร้า ถือเป็นการไถ่บาปให้ตัวเองที่ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน วันหนึ่งวิเวียนคนสนิทของบอสได้มาหาเขา บอกว่าช่วงนี้มีนักฆ่าในบริษัทถูกเก็บติดต่อกันหลายคน นักฆ่าเฒ่าที่ตายตอนต้นเรื่องก็เป็นรายที่ 4 แล้ว จากการสืบสวนพบว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของนักฆ่ามืออาชีพชาวเม็กซิกัน โดยมีเบื้องหลังเป็นคำสั่งแก้แค้นจากคู่แข่งชาวรัสเซีย และตอนนี้บอสได้อนุมัติแผนล้างแค้น เสนอค่าหัว1 ล้านดอลลาร์เพื่อเก็บนักฆ่าชาวเม็กซิกัน แต่ดันแคนไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวก่อนเกษียณ อีกอย่างเงินเขาก็มีพอใช้แล้ว จึงปฏิเสธงานนี้ทันที จากนั้นเขาไม่ได้ไปที่บ้านพักสี่แห่งที่แจ้งไว้กับบัญชี แต่กลับปลีกตัวไปอยู่เมืองเล็กๆ ที่ห่างไกล ตั้งใจจะใช้ชีวิตอย่างสงบที่นี่ ระหว่างทางยังแวะซื้อลูกหมามาตัวหนึ่ง ไหนๆจะเกษียณแล้วก็ต้องหาอะไรทำบ้าง ถึงขนาดซื้อวิดีโอคู่มือการเลี้ยงสุนัขมาด้วย แต่เจ้าหมาดวงซวยสุดๆ ที่มาเจอกับดันแคน กลางดึกคืนนั้น ดันแคนเผลอหลับบนโซฟา เจ้าหมาก็เข้ามาเลียแข้งเลียขา ดันแคนดันฝันร้ายจนสะดุ้งตื่น พอได้ยินเสียงก็เผลอยิงใส่เจ้าหมาไปหนึ่งนัดตามสัญชาตญาณ หมาตายคาที่ นี่มันฝันร้ายของหมาขี้อ้อนชัดๆ วันรุ่งขึ้น ดันแคนฝังศพหมาและเผาคัมภีร์เลี้ยงสุนัขทิ้ง แต่เหลือบไปเห็นคามิลเพื่อนบ้านสาวฝั่งตรงข้าม แม่น้ำกำลังผ่าฟืน ท่าทางการผ่าฟืนนั้น ใครเห็นก็ต้องขัดใจแทน ดันแคนเลยอาศัยจังหวะที่คามิลไม่อยู่ เข้าไปจัดการผ่าฟืนให้ทั้งหมดอย่างง่ายดายพี่คามิลกลับมาเห็นกองฟืนเรียงกันเป็นระเบียบ ก็ทำหน้าสงสัย ดันแคนเห็นแบบนั้นก็อมยิ้ม รู้สึกเหมือนได้เล่นตลกแกล้งคนนิดหน่อย และอุ่นใจที่ตัวเองยังมีประโยชน์กับคนอื่นบ้าง ตกกลางคืน ดันแคนได้รับข้อความเข้ารหัส 15 ข้อความจากวิเวียน แม้เขาอยากจะเมินเฉยแค่ไหน แต่ในฐานะที่ร่วมงานกันมานาน ก็เป็นไปตามคาด มันคือเรื่องให้เก็บนักฆ่าชาวเม็กซิกันคนนั้น บอสเจาะจงเลือกดันแคนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่พลาด พร้อมอัพค่าหัวเพิ่มเป็น 2 ล้านดอลลาร์ มัดจำก่อน1 ล้าน จบงานจ่ายอีก1 ล้าน ข้อเสนอมาขนาดนี้ ดันแคนก็ปฏิเสธลำบาก เลยบอกให้วิเวียนส่งข้อมูลมาก่อน ขอดูก่อนค่อยตัดสินใจ จากข้อมูลระบุว่า นักฆ่าเม็กซิกันรายนี้เป็นไอ้อ้วนร่างยักษ์ ตอนนี้กบดานอยู่ที่เบลารุส ดันแคนตัดสินใจไปเจอหน้าไอ้อ้วนนี้ก่อนค่อยว่ากัน โดยไม่ได้แจ้งให้วิเวียนรู้ ตัดภาพมาที่สำนักงานใหญ่ขององค์กรนักฆ่า บอสเป็นไอ้อ้วนที่ดูเหลืองออยไปทั้งตัว ชื่อของมันคือบลูทแต่เดี๋ยวเรียกมันว่าไอ้อ้วนเหลืองก็แล้วกัน ภารกิจที่มันกับวิเวียนมอบให้ดันแคนแท้จริงแล้วคือกับดัก เป้าหมายคือต้องการให้ดันแคนตายในหน้าที่เพื่อฮุบเงินบำนาญก้อนโตของเขา ที่วิเวียนบอกก่อนหน้านี้ว่ามีนักฆ่าใกล้เกษียณถูกเก็บไป4คน ล้วนเป็นฝีมือของไอ้อ้วนเหลืองทั้งสิ้น บริษัทนักฆ่าแห่งนี้ก่อตั้งโดยพ่อของบลูดพอพ่อตาย มันไร้น้ำยาบริหารจนบริษัทตกต่ำลงเรื่อยๆ มันเลยคิดจะขายบริษัททิ้ง ติดที่ว่าบริษัทมีหนี้สินค้างอยู่เกือบ30 ล้าน เพื่อให้ขายบริษัทได้ราคาดี ไอ้อ้วนเหลืองเลยปิ๊งไอเดียฆ่าปิดปากนักฆ่าที่กำลังจะเกษียณ ยึดเงินบำนาญของพวกเขามาเพิ่มมูลค่าให้บริษัท เพราะในสัญญาว่าจ้างระบุไว้ชัดเจนว่า หากนักฆ่าของบริษัทเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ หรือเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน เว้นแต่จะระบุทายาทสายตรงไว้ก่อนตาย มิฉะนั้นเงินบำนาญทั้งหมดจะตกเป็นของบริษัท แต่นักฆ่าพวกนี้จะมีใครมีญาติพี่น้องที่ไหนกันล่ะ ตัดกลับมาที่ดันแคน เขาเดินทางมาถึงเบลารุสเรียบร้อย เขาเรียกสาวขายบริการขาประจำมาหา ให้เธอพาลูกชายไปเช็คอิน ที่ห้องข้างๆของเป้าหมายในโรงแรม แล้วแจ้ง front ว่ากลอนประตูเสีย ส่วนดันแคนก็ปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุงเข้ามา จงใจทำเสียงดังโครมคราม ล่อให้เป้าหมายห้องข้างๆที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มออกมาดู มันเดินดิ่งมาอย่างเกรี้ยวกราดกะจะคิดบัญชีกับคนที่ขัดจังหวะความสุข ผลก็คือเจอตอของจริงเข้าให้ ถูกดันแคนใช้ปืนยิงตะปูตรึงติดกับผนังห้อง จากนั้นดันแคนก็หมอบลงกับพื้นอย่างใจเย็น แล้วจัดการลูกน้องของไอ้อ้วนที่แห่กันมาช่วยจนเรียบ แต่พอเขาบุกเข้าไปในห้องเพื่อเคลียร์พื้นที่ กลับเจอแฟ้มข้อมูลของตัวเองวางรายอยู่บนโต๊ะ เขารู้ทันทีว่าโดนหักหลังเข้าแล้ว จึงรีบไปคาดคั้นความจริงจากไอ้อ้วน แต่มันรู้แค่ว่ามีคนจ้างมาเก็บดันแคน แต่ไม่รู้ว่าคนจ้างเป็นใคร เมื่อรีดข้อมูลไม่ได้ ดันแคนก็เป่าหัวมันทิ้งทันที แล้วถ่ายรูปศพส่งให้วิเวียน พร้อมกดโทรหา แกล้งบอกว่าตกลงรับงานเก็บไอ้อ้วนนี้ ให้วิเวียนรีบโอนมัดจำ1 ล้านมาเดี๋ยวนี้ วิเวียนได้ยินงั้นก็ไม่กล้าชักช้า รีบโอนให้1 ล้านทันที ที่พีคคือพอดันแคนได้รับเงินปุ๊บ ก็ส่งรูปศพไอ้อ้วนไปให้ดูทันที แล้วโทรบอกว่างานเสร็จเรียบร้อย และให้เวลา1 วัน โอนส่วนที่เหลือเข้าบัญชีมาซะ เล่นเอาวิเวียนตั้งตัวไม่ติด แต่คำพูดต่อมาของดันแคนยิ่งทำให้เธอสติแตก ดันแคนพูดตรงๆ ว่างานนี้มีคนคิดจะเล่นงานเขา พร้อมเตือนวิเวียนว่าทางที่ดีอย่าให้เธอมีเอี่ยวด้วย ไม่งั้นจุดจบจะเป็นยังไง เธอน่าจะรู้ดี วิเวียนที่กำลังลนลานรีบไปหาไอ้อ้วนเหลือง เธอเตือนให้บลูทรีบจ่ายเงินที่เหลือให้ดันแคนซะ ไม่งั้นชีวิตที่เหลือคงต้องอยู่อย่างหวาดผวา เพราะอาจโดนเป่าสมองกระจุยได้ทุกเมื่อ บลูยอมรับว่าประเมินดันแคนต่ำไป จึงตกลงยอมจ่ายเงินเพื่อยื้อเวลาไว้ก่อน แต่สุดท้ายมันก็กะจะเอาคืนอยู่ดี มันจะส่งทีมสังหารรุ่นใหม่ของฮิลเดกไปเก็บดันแคน ตัดกลับมาที่ดันแคน เขามาใช้ชีวิตสงบสงบในเมืองเล็กต่อ ด้วยความที่เมืองมันแคบ ดันแคนกับคามินเลย เจอกันบ่อยๆช่วงแรกๆ เธอยังดูเกรงๆ เวลาเจอดันแคน เธอพอเดาออกว่าดันแคนนี่แหละที่ช่วยผ่าฟืน พอเจอกันบ่อยเข้า ทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน ว่างๆ ก็ไปกินข้าว นั่งคุย ปรับทุกข์ ผูกมิตรกัน ดันแคนดูจะมีใจให้คามิลอยู่หน่อยๆเลยเลือกซื้อของขวัญชิ้นหนึ่งให้ตามสไตล์เขาปรากฏว่าเป็นปืนแม่เจ้าของขวัญโคตร hardcore ระหว่างที่ดันแคนสอนคามิลยิงปืนคามิลกลับตัวสั่นเทาเหมือนนึกถึงเรื่องเลวร้ายบางอย่างจนไม่กล้าเหนี่ยวไกสุดท้ายเธอโยนปืนทิ้งแล้วปล่อยโฮออกมาความจริงคือตอนอายุ 13 เธอเคยเป็นผู้ช่วยซานต้าที่ห้องสมุดคืนหนึ่งไอ้ผู้ชายที่แต่งชุดซานต้าเมาเหลาแล้วข่มขืนเธอ เธอเฝ้าคิดเสมอว่าอยากจะถือปืนไปตามล่ามันบังคับให้มันนั่งลงสำนึกในความเลวของตัวเองแล้วลั่นไกปังจบเรื่องราวเลวร้ายพวกนี้ซะ ดันแคนได้ฟังก็เดือดดาลสุดขีดเขาจินตนาการภาพตัวเองตามหาไอ้สารเลวนั่นแล้วใช้ค้อนทุบให้มันทรมานปางตายก่อนจะปลิดชีพทิ้งเพื่อทวงความยุติธรรมให้คามิล อีกด้านหนึ่งทีมของฮิลเดกเริ่มเคลื่อนไหวแล้วพวกมันไปรีดข้อมูลจากนักบัญชีของดันแคนจนได้ที่อยู่บ้านพักทั้ง4แห่งมาแต่ด้วยความที่ดันแคนเป็นคนระวังตัวจัดพวกมันเลยไม่ได้เบาะแสอื่นที่เป็นประโยชน์พวกมันเลยต้องตามไปค้นทีละที่แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวทั้ง4แห่งไม่มีวี่แววของดันแคนบางที่ก็ปล่อยเช่าไปแล้วบางทีก็มีพวกขี้ยาแอบเข้าไปมั่วสุมเมื่อหาไม่เจอพวกมันเลยรื้อค้นข้าวของเก่าๆของดันแคนและแล้วก็เจอเบาะแสเข้าจนได้สลิปธนาคารที่โอนเงินบริจาค 200,000 ดอลลาร์ให้องค์กรการกุศลเงินพวกนี้ทุกยอดถูกโอนมาจากธนาคารในเมืองเล็กๆที่ห่างไกลแห่งหนึ่งฮิลเดกยกพลมุ่งหน้าไปยังเมืองนั้นทันทีหลังเดินทางไกลในที่สุดก็เจอธนาคารตามที่ระบุในสลิปและเริ่มวางกำลังซุ่มดูรอบๆธนาคารหารู้ไหมว่าดันแคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยหลังจากแผนให้ปืนคามินพังไม่เป็นท่าคราวนี้เขาเข้ามาในเมืองเพื่อเลือกของขวัญชิ้นใหม่แต่เมืองมันเล็กเจียวร้านค้าก็มีอยู่แค่ไม่กี่ร้านลูกน้องของฮิลเดกก็ตาไวเจอตัวดันแคนเข้าอย่างจังรีบส่งข่าวบอกฮิลเดกทันทีระหว่างทางที่ดันแคนขับรถกลับ ซินดี้หนึ่งในทีมสังหารแกล้งทำรถเสียดันแคนไม่ได้เอะใจอะไรจึงจอดรถลงไปดูแต่พอมองกระจกหลังก็เห็นว่าซินดี้จงใจรูดซิปเสื้อลงเผยให้เห็นอาวุธหนัก ดันแคนจึงเริ่มระวังตัวขึ้นมาทันทีซินดี้บอกว่ารถเธอเสียจะโทรหาเพื่อนมือถือก็ดันแบตหมดพูดจาอ้อมค้อมแต่เป้าหมายคือจะขอไปบ้านดันแคนเพื่อหลบพายุหิมะที่กำลังจะมาดันแคนระแคะระคายอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าใครกันแน่ที่คอยลอบกัดเขา ไม่นานดันแคนก็พาซินดี้มาถึงบ้าน พอซินดี้ชาร์จแบตมือถือเสร็จก็แกล้งโทรหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ได้คำตอบว่าหิมะตกหนักเกินไปพรุ่งนี้ถึงจะมารับได้ซินดี้เลยได้ค้างคืนที่บ้านดันแคนสมใจตอนจะเข้านอนซินดี้ก็พูดจายั่วยวนดันแคนแบบสุดๆแน่นอนว่าดันแคนก็สนองให้ตามคำขอต่อจากนี้ก็เป็นฉากแอคชั่นบนเตียงที่รู้กันอยู่ส่วนข้างนอกทีมของฮิลเดกได้ล้อมที่นี่ไว้หมดแล้วมือสไนเปอร์คอยเล็งระยะไกลส่วนฮิลเดกนำทีมโอบล้อมจากสองข้างจังหวะที่สไนเปอร์เล็งเป้าไปที่ดันแคนแววตาของดันแคนไม่ได้ลุ่มหลงในตัณหาแต่เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างทันทีที่สไนเปอร์เหนี่ยวไกกระสุนกลับพุ่งไปเจาะร่างซินดี้แทนดันแคนอาศัยจังหวะนั้นหลบเข้าที่กำบังและเปิดฉากยิงปะทะกับพวกฮิลเดกที่บุกเข้ามาจากนั้นเขาก็ใช้ขวานจามใส่ซินดี้ที่คอยส่งพิกัดบอกตำแหน่งของเขาจนตายแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพอพวกฮิลเดกบุกเข้ามาก็ไม่เจอวี่แววของดันแคนจึงสั่งให้สไนเปอร์รีบหาตำแหน่งดันแคนด่วนโดยไม่รู้เลยว่าชั่วพริบตาเดียวนั้นดันแคนย่องมาด้านหลังแล้วเป่าหัวสไนเปอร์ร่วงไปแล้วพร้อมยึดอุปกรณ์สไนเปอร์มาใช้งานต่อเขายิงทำลายหลอดไฟในบ้านจนดับมืดหมดแล้วเปิดใช้งานแว่นตาตรวจจับความร้อนฮิลเดกสังหรณ์ใจไม่ดี รีบป่าพลุไฟเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยความร้อนของตัวเอง พร้อมสั่งให้ลูกน้องอ้อมไปลอบกัดดันแคน ผลคือไอ้นั่นก็แค่เอาหัวมาให้เชือดฟรีๆ โดนดันแคนรู้ทันยิงสวนดับคาที่จากด้านหลัง ตอนนั้นแท่งพลุไฟใกล้จะมอดแล้ว ฮิวเดกหมดทางเลือกเลย ไปซ่อนหลังตู้เย็นเพื่ออำพรางความร้อน แต่ระดับดันแคนสังเกตเห็นลมหายใจที่พ่นออกมา ก็ระบุตำแหน่งได้แม่นยำ แล้วรัวกระสุน2นัด ส่งฮิวเดกลงนรก การลอบสังหารที่เล็งเป้าเขาถึง2ครั้ง บวกกับบทสนทนาผ่านหูฟังของฮิวเดกทำให้ดันแคนมั่นใจได้เลยว่าเป็นนักฆ่าที่บริษัทส่งมาเพื่อความชัวร์เขาค้นตัวศพนักฆ่าคนหนึ่งแล้วเจอกุญแจโรงแรมแห่งหนึ่ง พอขับรถไปถึงที่ห้องพักกลับเจอ สมาชิกทีมสังหารคนหนึ่งที่เมาหญ้าจนขยับตัวไม่ได้ จากปากคำของมันทำให้รู้ว่ายังมีอีกคนในทีมแยกไปจับตัวคามิลเพื่อใช้เป็นตัวประกันต่อรองกับดันแคน พอรีบบึ่งรถมาที่บ้านคามิลอย่างร้อนรน สภาพบ้านเละเทะไปหมด และคามิลถูกจับตัวไปแล้ว ตัดมาที่ไอ้อ้วนเหลือง พอรู้ว่าทีมฮิวเดกทำงานพลาด แถมฮิวเดกแฟนสาวของมันยังตายอีก มันก็โกรธจนควันออกหู มันประกาศจะฆ่าดันแคนให้ได้ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน ดันแคนไปหาเพื่อนเก่าที่เกษียณไปนานแล้ว จนได้รู้ความจริงเรื่องแผนฮุบเงินบำนาญของไอ้อ้วนเหลือง ดันแค้นถึงบางอ้อว่าทำไมบริษัทถึงต้องส่งคนมาเก็บเขา เพื่อนเก่าเดาว่าคามิลน่าจะถูกจับไปที่สำนักงานใหญ่ สิ่งสำคัญที่สุดของดันแคนตอนนี้คือต้องช่วยคามิลออกมา แต่ทว่าตอนจะแยกย้าย กลับโดนเพื่อนเก่าวางยาสลบร่างกายอ่อนแรงวูบลงไปกองกับพื้นทันที ฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ถูกจับขึงพืชอยู่ในห้องทรมานของบริษัทรู้โทษว่าการตายของฮิวเดกและความเสียหายทั้งหมดเป็นความผิดของดันแคนตระกะป่วยๆ คือกูฆ่ามึงได้ แต่มึงห้ามสู้กลับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก4วัน ก่อนจะถึงกำหนดเส้นตายที่ต้องฆ่าดันแคน มันต้องการทรมานดันแคนให้ตายอย่างช้าๆ เพื่อระบายความแค้น แถมยังเอารูปที่คามิลถูกทรมานมาให้ดันแคนดูอีก ตลอด3วันต่อมาบรูซสันหาวิธีสารพัดมาทรมานดันแคนล้วนเป็นวิธีที่โหดเหี้ยมแต่ไม่ถึงตาย ผ่านไป3วัน ดันแคนสะบักสะบอม แทบไม่เหลือผิวหนังดีๆบนตัว พอถึงวันที่3จังหวะที่บลูซเอาใบมีดแทงดันแคน ใบมีดดันหักคาเนื้อของดันแคน บลูซโมโหจัดเลยคว้ามีดมาแทงตาซ้ายดันแคน จนบอดสนิท นับตั้งแต่นั้น แบล็กไกเซอร์ที่ใครได้ยินชื่อต้องขวัญผวา ก็สูญเสียดวงตาไปข้างหนึ่งตลอดกาล พอบลูซออกไป ดันแคนกัดฟันงัดเศษใบมีดออกจากเนื้อตัวเอง แล้วไขสะเดาะกุญแจโซ่ตรวนจนหลุด รอจนวันที่4 เมื่อประตูห้องทรมานเปิดออก ดันแคนก็พุ่งเข้าใส่ และสังหารยามที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว บลูที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงกรีดร้องก็ตกใจสุดขีด แถมดันแคนยังทำลายแผงวงจรไฟจนทุกอย่างมืดสนิทไปหมด บลูที่กลัวจนฉี่จะราด สั่งให้ยามรีบไปฆ่าดันแคน ส่วนตัวเองวิ่งหนีหางจุกตูด ผลลัพธ์ไม่ต้องเดาก็รู้ ยามพวกนี้ไม่มีใครต้านทานดันแคนได้เกิน2กระบวนท่า พวกยามถ้าไม่ตายก็หนีกระเจิง ดันแคนบุกตะลุยฝ่าวงล้อมออกไปในทางเดินแคบๆ เขาต้องปะทะกับกองทัพยามอีกชุดใหญ่ แต่ก็เหมือนเดิม ไม่มีใครหยุดเขาได้แม้แต่คนเดียว ดันแคนเคลื่อนไหวพลิ้วไหว ไล่เก็บวิญญาณพวกมันทีละศพ ทว่าด้วยอาการบาดเจ็บ ศัตรูที่เยอะกว่า และชัยภูมิที่เสียเปรียบ ดันแคนถูกยิงไปหลายนัด แต่โชคดีที่ไม่โดนจุดตาย ชั่วพริบตาเดียว ทางเดินแคบๆก็เต็มไปด้วยศพเกลื่อนกลาด ดันแคนลากสังขารที่เต็มไปด้วยเลือดหนี รอดออกมาได้ เขาตะเกียกตะกายไปหาจัสมินแม่ค้าอาวุธที่ไว้ใจได้ เพราะการหนีของเขาอาจทำให้คามิลตกอยู่ในอันตราย สิ่งแรกที่ทำเมื่อเจอจัสมินคือยืมมือถือโทรหาวิเวียน ยื่นข้อเสนอแลกชีวิตเขากับชีวิตคามิลแล้วก็สลบเหมือดไป วันรุ่งขึ้น ดันแคนตื่นมาพบว่าจัสมินทำแผลให้เรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งตัวยังคงระบมเจ็บปวดสุดๆ แต่ดันแคนไม่มีเวลามานอนพักฟื้นแล้ว ตามคำขอของเขา จัสมินจัดอาวุธหนักชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ รวมถึงระบบป้อมปืนเลเซอร์ไร้สายสุดไฮเทค จากนั้นดันแคนก็ขับรถออกไป ระหว่างทางโทรหาวิเวียนอีกรอบ พอเช็คชัวร์ว่าคามินยังไม่ตาย เขาก็วางสาย ซึ่งการโทรครั้งนี้ถูกดักจับสัญญาณได้ แต่จับได้แค่พิกัดคร่าวๆเท่านั้น ถึงอย่างนั้นไอ้อ้วนเหลืองก็สั่งระดมพลมือดีทั้งหมดที่มี ออกปูพรมค้นหาในพื้นที่เป้าหมาย ส่วนดันแคนขับรถมาที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ติดตั้งอาวุธหนักที่ขนมาทั้งหมดเตรียมไว้ พอเตรียมการเสร็จก็โทรหาวิเวียน นัดแนะเวลาและสถานที่แลกเปลี่ยน วิเวียนพยายามถ่วงเวลาคุยให้นานที่สุด จนในที่สุดก็จับพิกัดที่แน่นอนของดันแคนได้ ซึ่งอยู่ใกล้กับขบวนรถของพวกมันพอดี ไม่ถึงนาที วิเวียนก็นำทีมมาปิดล้อมดันแคนไว้ ส่วนไอ้อ้วนเหลืองก็นั่งดูถ่ายทอดสดผ่านกล้องที่ติดตัว นักฆ่าหารู้ไหมว่าดันแคนจงใจล่อให้พวกมันมาติดกับ เพื่อกวาดล้างยอดฝีมือของไอ้อ้วนเหลืองให้สิ้นซากในคราวเดียว ด้วยเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าก่อน ดันแคนจึงหยิบยื่นโอกาสรอดชีวิตให้วิเวียน เวลานั้นทั้งวิเวียนและไอ้อ้วนเหลือง ต่างคิดว่าดันแคนจนตรอกแล้วหนีไปไหนไม่รอด วิเวียนเลย เมินเฉยต่อโอกาสที่ดันแคนมอบให้ ผลคือ พอเธอสั่งให้ลูกน้องลงมือฆ่าดันแคน เรื่องที่ทำให้เธอต้องเสียใจภายหลังก็เกิดขึ้น เพียงแค่10กว่าวินาที เหล่ายอดฝีมือพวกนั้นก็ถูกเก็บเรียบวุธ งานนี้เล่นเอาไอ้อ้วนเหลืองฉี่ราดของจริง ส่วนวิเวียนที่ถูกยิง ดันแคนไม่ได้ซ้ำให้ตาย แต่ก็ไม่ได้ช่วยรักษา ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ไม่นานดันแคนก็บุกเดี่ยวฆ่าล้างบางไปถึงสำนักงานใหญ่ ตอนนั้นไอ้อ้วนเหลืองแทบไม่เหลือคนให้ใช้งานแล้ว แถมไอ้พวกที่เหลือพอเห็นเงาของดันแคนก็ขวัญหนีดีฟอทิ้งไอ้อ้วนเหลืองไว้ แล้วหนีเอาตัวรอดกันหมด ดันแคนเดินอาดๆเข้าไปอย่างไม่มีใครขวาง ก่อนเข้าห้องทำงานไอ้อ้วนเหลืองก็คว้าขวานติดมือมาด้วย ไอ้อ้วนเหลืองยังพยายามโทรศัพท์สั่งลูกน้องที่เฝ้าคามิลให้พาตัวเธอมาเพื่อใช้ขู่ดันแคน คาดไม่ถึงว่าลูกน้องจะตอบกลับมาคำเดียวว่า ฝันไปเถอะ ตอนนี้มันถูกทุกคนหักหลังหมดแล้ว และดันแคนก็มายืนทะมึนอยู่ข้างหลังมันแล้ว จุดจบคือไอ้อ้วนเหลืองโดนดันแคนใช้ขวานจามตัดหัวขาดกระเด็น จากนั้นดันแคนก็อุ้มคามินที่หมดสติเดินออกจากที่นั่น หลังจากพักฟื้นไม่กี่วัน คามินก็ค่อยๆอาการดีขึ้น วันหนึ่งดันแคนพบสลิปเงินบริจาคของตัวเองวางอยู่บนเตียงพร้อมเศษหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่ลงข่าวเรื่องการฆ่าล้างครัวครอบครัวหนึ่ง โดยมีเพียงเด็กผู้หญิงคนเดียวที่รอดชีวิต และเหตุการณ์นี้เองคือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนดันแคนมาหลายปี ดันแคนเข้าใจแล้วว่าคามิลก็คือเด็กผู้หญิงที่รอดชีวิตคนนั้น พอหันกลับไปคามิลก็เอาปืนจ่อเขาไว้แล้ว ที่แท้คามิลจงใจเข้าหาดันแคนก็เพื่อจะแก้แค้นให้ครอบครัวที่ถูกฆ่า ปีนั้นดันแคนได้รับข้อมูลข่าวกรองที่ผิดพลาดทำให้ฆ่าผิดตัวไปล้างครัวครอบครัวคามิลกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว เขาละเว้นชีวิตคามิลที่ตอนนั้นยังเป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆไว้คนเดียว ตลอดหลายปีมานี้เพื่อชดใช้ความผิด เงิน 200,000 ดอลลาร์ที่ดันแคนบริจาคทุกปี ก็คือส่งให้คามิลนั่นเอง เพื่อไม่ให้รบกวนชีวิตของคามิลก่อนจะย้ายมาที่นี่ ดันแคนไม่เคยไปเจอหน้าคามิลเลย แต่เงินมากแค่ไหนก็เรียกชีวิตครอบครัวคามิลกลับมาไม่ได้ รวมถึงความทุกข์ทรมานใจที่เธอกัดฟันทนมาตลอดทุกวินาที ซึ่งดันแคนก็เข้าใจจุดนี้ดี เขาเต็มใจที่จะตายด้วยน้ำมือของคามิล ตัวเขาเองจะได้หลุดพ้นจากตราบาปนี้เสียที สิ้นเสียงปืน ทั้งคู่กลับปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน สุดท้ายคามิลก็ตัดใจลงมือฆ่าไม่ลง เธอถามดันแคนว่า คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนสั่งเก็บพ่อฉัน ดันแคนตอบกลับว่า ไม่รู้ แต่ฉันจะตามสืบให้ เรื่องราวก็จบลงตรงนี้ครับ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye ครับ ใหม่คลิปหน้า